สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปาพามา ชมต้นบอนสีกันดีกว่าไหนใครยังเลี้ยงบอนสีอยู่บ้างคะเราก็คนหนึ่งนะคะที่ยังเลี้ยงอยู่เพราะว่าชอบในความสวยงามของไม้ใบความหลากหลายของเขานะคะ ก็จะมีนี่ต้นนี้นะคะ กุมภกัน อันนี้ใครๆก็รู้จักแน่นอนเลยค่ะ ชายชนไม้ในตำนานเลยนะคะ แล้วก็ตามโอ้อันนี้ใบแดงล้วนเลยค่ะเพื่อนๆคะอันนี้ พรหมพิมานค่ะอันนี้ก็ในตำนานนะคะ ที่ตอนนั้นคือหากันสุดๆและราคาแพงมาก เรามาซื้อตอนหลังแล้วนะคะ มาซื้อสะสม ที่จำชื่อไม่ได้นะคะ ป้ายชื่อหาย แอบเสียดายทำป้ายชื่อหายได้อย่างไรกัน แล้วก็อันนี้รัศมีเงินค่ะ สวย มีบางต้นโดนหอยทากเข้ามาขโมยกินนะคะ นี่มัคควานรังสรรค์นี่นะคะมัคควานรังสรรค์สวยที่ในทองเหม็นค่ะ ในทองเหม็นก็น่ารัก อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ อันโน้น นางกากนาศูนย์ค่ะ โดนหอยทากแทะไปอะไรไปไม่ค่อยจะงอกงามเลยนะคะ จะมีอันนี้สัจธรรมสัจธรรมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สวยๆนะคะ ตอนนี้โทรม นี่ม่วงมงคลค่ะ สวยมาก สวยมากๆอ่ะ มีอะไรอีก นี่ก็ อะไรเนาะ ดูสิขุมทอง ขุมทองนะคะ คือไว้ในนี้เราอะโดนปัญหาคือหอยทากเข้ามากัดประจำเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรือนเราเป็นแบบนี้ เดี๋ยวถอยให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นแบบยกขึ้นนะคะ เปิดประทุนอะ หอยมันก็เลยเข้ามาได้นะคะ มามุมนี้บ้างดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงนอกตู้ตลอดเลยนะคะ ก็จะเลี้ยงนอกตู้ตลอดเวลานะคะ ก็จะไม่เคยยุบเลยอันนี้ผีเสื้อสมุทรนี่ไม่เคยยุบเลยนะคะ แค่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็จะสวยขึ้นเป็นพิเศษนะคะนี่ความที่เป็นสีชมพูเนี่ยชมพูแบบแทบจะเรืองแสงเลยนะ ก็ไอชื่ออะไรนะจำไม่ได้อีกแล้วกุมภกัน ใช่ไหม ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะคะ น่าจะเป็นกุมภกันแล้วก็ <laughs> ชื่อหลุด ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ นางพลิ้ว ถ้าทำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนู้นเพิ่งงอกมาใหม่ อันนี้ไก่เดชาค่ะ แล้วก็ฮกหลงขาว เดี๋ยวดู นี่ ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณนะคะ นี่ก็อยู่ข้างนอกตลอดไม่เคยยุบ อันนี้เราไม่ทราบชื่อจริง ๆ นะคะ อันนี้ พยายามถามจากหลาย ๆ ผู้รู้แล้ว ก็บอกมาหลายชื่อเหลือเกิน เราก็เลยไม่มั่นใจว่าตกลงอะไรกันแน่นะคะ แต่สวยสวยมาก ก้านแข็งแรง ก็มานี่นี่นี่ สวยตลอดกาล ค่ะ นี่ก็ ไก่ราชาวดีนะคะ แล้วก็มีไก่สุดสงวนเพิ่งงอกมาใหม่เมื่อหน้าฝนนี่เอง นางไหมอยู่นี่นางไหมนะคะ แล้วก็จะมี บับเบิ้ลมี ไก่ตัวงาม มีจอมทัพนะคะ แล้วก็ อันนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูชื่ออีกทีหนึ่งค่ะ นี่สุขีจัดทัพนะคะ สวยมาก อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะคะ คือแบบ สวยอ่ะ เดี๋ยวหมุนหาแดดหน่อยชักเอียงแดดแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นต้นที่ชอบมากๆเลยนะคะ นู่น ทางนู้นก็แบบกระเรกกระลาดมากเลยค่ะ สักกนิมิต โอ้ย ชื่อจางมากเลย ชื่อสักกนิมิตนะคะ นี่เพิ่งงอกมาใหม่ เลี้ยงนอกตู้ไง อันนี้ก็ อ๋อ นี่ชมพูทวีปค่ะนี่ ตัดสี แล้วก็ มหาเศรษฐีค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้กระถางเล็กนะคะ อันนี้เราจะเป็นมิ่งมงคลนะคะ นี่ทศกัณฐ์เลี้ยงนอกตู้ก็สวยได้นะคะ นี่คือตอนช่วงหน้าแล้งน่ะ ก็ไม่ยุบนะคะ เพียงแต่ว่าต้นมันจะไม่โตแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดก็เพิ่งมาสวยตอนหน้าฝนนี่แหละค่ะ ตอนหน้าแล้งนี่แทบจะยุบแต่ก็ไม่ยุบค่ะ อ๋อมีนู่นด้วยนะคะ พันท้ายนรสิงห์ โตช้ามาก เลี้ยงนอกตู้ไงคะ ถ้าเลี้ยงในตู้น่าจะโตดีไปแล้วนะคะ มุมนี้นะคะสองต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ตลอดเลยนะคะ ก็จะสวยอย่างนี้ตลอดเลย ก็คือจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ไม่เคยยุบกอค่ะ อันนี้เป็นลูกของยอดมงกุฎนะคะ ส่วนอันนี้หนุมานอมพับพลาค่ะ นี่ก็ชอบนะคะ นี่ยอดมงกุฎค่ะ สวยมาก เลี้ยงนอกตู้นะคะนี่ก็จะมี สิริโชคนะคะ นี่สิริโชค แล้วก็อันนี้ยุทธหัตถี นะ แล้วก็อันนี้สวนดุสิตค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่เลี้ยงนอกตู้ตลอดเลย ช่วงหน้าแล้งก็จะแบบว่า เล็กๆลงไปนะคะ
ต้นนี้ชื่อนาลีบูรพานะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ชอบมากเลยค่ะ
อันนี้เศรษฐีสุพรรณค่ะ เพิ่งงอกมาใหม่หลังจากยุบตัวไปนะคะ แล้วก็นี่ นพเก้าค่ะ นพเก้า สวยมากเลย สวย นี่แตกหางแล้ว สวยมากเลยค่ะ ครบเก้าสียัง เขามีแบบดูซิพิการโอ้ย ส่วนต้นนี้ได้มาในนามขุนศรีนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าต่างกับนางไหมยังไงนะคะปาดูไม่เป็นจริงๆค่ะ คล้ายกันมากเลยอะแต่พอเริ่มเต็มวัยนี้ชักเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วไว้เดี๋ยวมาทำคลิปแยกเอาสองกระถางมาวางใกล้ๆกันนะคะ
สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ